โอ้โห เวิร์ดกระเตือนเฮบเลยกระเตือนเฮบเลย เอาอันนี้งานเที่ยวนี่ เลยเลย แก้ว สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน เอานะครับวันนี้ ผมพามาดูทีมงานเสี่ยเจตนะครับ เจตการยาง สวยพี่สวยกันนี้เงาะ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  <laughs> โอ้ สระยาวดีครับ ประมาณหนึ่งไร่ครับ อันนี้น่าจะซื้อต่อ สระลูกนี้ เจ้า Komatsu ครับ พี ซี หนึ่งร้อย นะครับรุ่นหกครับ ตัวนี้ช่วงล่างสองร้อยนะพี่น้อง บุกกี้ใหญ่มากบุกกี้นี่ ศูนย์จุดแปด ได้ครับ เอ่อเจ็ดฟันหรือเปล่าไม่เจ็ดก็หกครับ จัดให้เจ้าฮีโน่ครับ สายยุ่น เจ โอ แปด ซี ตัวนี้ แปดสาม ใส่หมวกลู่ลมมิชลิน สวยงามครับ แต่งแบบเรียบๆครับ โอ้ลมแรงครับพี่น้อง บุงกีใหญ่แบบนี้ครับไม่กี่ตักก็เต็มแล้ว เครื่องยนต์แปดสิบแรงม้าครับ น้ำหนักก็สิบตันครึ่งครับตัวนี้ จัดให้เลยสิบเอ็ดตันตัวนี้รวมช่วงล่างเนี่ยได้อยู่สิบเอ็ดตัน งานเหมาครับ สี่ไร่ ผู้นี้ต้องเปิดฝากระโปรงนะครับน่าจะเครื่องร้อน ลั่นไหมรอฟังเด้อ โอ้โห ดินนี้ตักง่ายครับ เมื่อวานน่าจะฝนตกครับเนี่ย ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับงานก็เริ่มจะหายากแล้ว โอ้โห น่าจะขับแมคโครโดยพี่เทพครับ ไล่ไล่ หกฟัน โอ้โห น่าจะแบบขึ้นแบบเนิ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 บนะครับพี่น้อง นี่ครับทางแข่งโป๊กครับ ลั่นหน่อยลั่นหน่อย นี่โชว์ครับโชว์นี่ แหมเฟืองได้เลย <laughs> มามาคันต่อไปครับ แปดสองสักเคเตอร์ คันนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ แต่ก่อนจะใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคันนี้ ฮีโน่อีกแล้วครับ คันนี้ก็เตือนเฮฟแน่นอนครับ โอ้นี่เขาใส่คอกมาเลยนะ ใส่เยอะเหลือเยอะครับงานนี้เหมารวม โอ้ แมคโครตักได้เรื่อยๆครับ อาศัยปุกกีใหญ่ จัดไปเลยสองแถว ใส่เสร็จทุบด้วย นั่นละโอ้โห นี่นี่มัน เขาใส่กันอย่างนี้นะดูดู อันนี้ใส่เรียงจากหลังไปหน้านะ บางคนก็จะเรียงจากหน้าไปหลังนะครับ เอาที่ถนัดครับ อันนี้เจ้าของขับเองหกล้อ โอ้คันนี้อายุเยอะแล้วนะดูกระบะสิ อันนี้ขึ้นสนิมแล้วนะ รถวิ่งประมาณเก้าคันนะ ใส่ประมาณสิบตักได้ครับ ผมอยากอยากลองขับเจ้าคันนี้มากเลยเนี่ย พี ซี หนึ่งร้อยรุ่นหก รุ่นหกยังไม่เคยขับนะ โอ้มียางก้าวด้วยนะพี่น้องนี่โอ้ใหญ่มากเลยนะรอชมรอชม โอ้ ยังไม่พออีกลูกพี่ <laughs> นี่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  เสมอจงอางนะพี่น้อง ไป ไม่แบกจะแดกอะไรโอ้โห คันนี้ไม่แน่ใจว่าร้อยเก้าห้าหรือเปล่านะคันนี้ ไม่ เจ โอ ก็ เอช โอ ครับ เฮ้ย เสียงแสบดากมากพี่น้อง ฮีโน่อีกแล้วโอ้โหบ่อนี้ ฮีโน่เยอะมากครับ สวัสดีไปยังทีมงานเสี่ยเจตทุกๆท่านนะครับทุกๆคน นี่ชินจัง คันนี้ก็ฮีโน่ครับโอ้โหหน้าเลดซะด้วยครับ สวยงาม สระลูกนี้นี่ยาวครับ ยาวนี่สี่สิบเมตรประมาณสี่สิบเมตรกว้างยี่สิบ คันนี้ก็ใส่ลู่ลมครับมิชลินสองตัว กันชนหน้าถอดออก แปดสาม นี่ใส่ข้อกันทุกคัน ทีมงานไหนอยากให้ไปรีวิวนะครับก็ทักมาได้ครับ ทักมาที่เพจรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ หรือว่ารถดั้มสุรินทร์ดั้มซิ่งดินด่วนก็มี Facebook ก็นัชนินจารัตน์ครับ ถ้าไกลอาจจะไม่ได้ไปครับ โซนบุรีรัมย์โคราชศรีสะเกษ สุรินทร์นี่ไปได้อยู่ครับ ภาคกลางนานๆจะได้ไปที สารคามไม่ได้ไปนานแล้วนี่ ร้อยเอ็ดนี่ไม่ค่อยได้ไปเลยครับ เอาเต็มแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ลั่นครับคันนี้ ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมโอ้โห แม่เฟืองได้เลยครับ ไหวครับ แตะแตะเท่านั้นครับ คันต่อไปครับ เอ๊ะคันนี้คุ้นๆน่าจะไอ้หนุ่มผมยาวครับคนนี้คนนี้ <laughs> ใช่จริงด้วย ใช่ไหม <laughs> ใช่ครับ ทีมงานวีรพงศ์ ปกติวิ่งกับทีมงานวีรพงศ์นะแต่ไม่รู้วีรพงศ์ไปวิ่งอยู่ไหนแล้ว กันชนหน้าเนี่ยของมิซูนะ ของไฟเตอร์ ลมแรง ใครที่จะเล่นรถดำครับผมแนะนำฮีโน่นี่แหละนะเพราะว่าเฟืองท้ายเขา แข็งแรง นะ เฟืองท้ายฮีโน่นี่แข็งแรงมาก ขาดยาก ตั้งแต่ผมเล่นมาครับ ไม่เคยขาดเลยครับน้องมะนาว ทนมาก ตอนนี้ผมเล่นล็อกมาเล่นล็อกกี้ครับดูซิว่าจะทนเหมือนเอ่อฮีโน่ไหม การันตีความทนครับฮีโน่เนี่ย เอาเดี๋ยวรอชมตอนขึ้นบ่อนะพี่น้อง นี่มาอีกคันแล้วครับรถเสี่ยเจต กันชนสวยมากครับคันนี้ เดก้า สระลูกนี้ก็จะมีเบิร์มอีกชั้นหนึ่งครับนี่ ขุดแบบนี้ ขุดถูกเลยนะครับ ถ้าขุดลึกๆนี่ต้องมีเบิร์มนะครับไว้ที่ อาศัยของปลาเพราะว่า ปลาน้ำจืดนะครับจะ ไม่ชอบน้ำลึกนะครับนี่อย่างนี้ถูกเลยห่างประมาณ สองเมตรมั้งนี่ ไม่สองเมตรก็ หนึ่งเมตร โอ้ จัดหนักจริงครับเสียเทพ ลั่นหน่อยเด้อลูกเพ่ ลั่นลั่นหน่อย เอารีดได้รีดได้ นี่ คันนี้ไม่ได้ใส่คอกนะ แรด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แก้ว โอ้มา พี่ร็อกพี่ร็อกโอ้ โอ้ควันดำควันดำพี่น้อง เอาไหวไหมไหวไหม <laughs> ถอยถูกไหมเอาเอาเอาไปหน้าก่อนไหม เออไปหน้าก่อนไหม รอชมรอชม เอามามา เอ๊ะเอ๊ะยังไงยังไง เอ๊ะเหมือนเพิ่งมานะคันนี้ นี่ เพิ่งมาดูดูพื้นดิพื้นขึ้นสนิมแล้ว โอ้ ร็อกกี้ครับยางเก้า ได้จะเป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับคันนี้ งานเที่ยวหรืองานเหมาเราติดชมเอ้ยเราติดตามชมยี่เราติดชมค่ะ พูดผิดพูดถูกอีกแล้ว รอติดตามชม กระบะแค่ กระบะห้าสิบเซนเองนี่ งานเหมานะพี่น้อง รอชมว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า เอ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  ยังไงยังไงยังไง โอ้มีการเทสเกียร์ด้วยเหมือนเกียร์ใส่ยากครับ คันนี้แอร์ธรรมชาติ เอาไปเทไหนอะ ไปเทงานเหมาดิ โอ้เครื่องเท่าไหร่คันนี้ ร้อยเก้าห้า ดูดูดูท้ายยาวมาก ท้ายยาวคันนี้ ร้อยเก้าห้าโอ้ไหว น่าจะเอารถเยอะพอสมควรครับเพราะว่าวิ่งไกล สิบห้าคันน่าจะพอดีงานนี้ อะไร ขึ้นไหวไหมลูกเพ่
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่ไหว
นี่ น่าจะไม่ไหวขึ้นว่ะ โอ้ ลม แรงจริง ช่วงนี้ประเทศไทยลมแรงมากเลยนะ เจ้าของรถถึงกับต้องมาบอก <laughs> พี่อย่าใส่เยอะนะลูกพี่ ไหวไหวกดเลยเต็มสูบ กดเต็มสูบเลย เอาลองดู <laughs> โอ้ท้ายเปิดท้ายเปิด ท้ายระเบิดท้ายระเบิด โอ้ รอบหน้าต้องใส่เยอะกว่านี้ครับ มาครับรถบริษัทครับแปดสาม เดก้าร้อยเก้าห้าครับ คันนี้ซื้อมาถูกอยู่นะ ฮะ เอา เขาแกขับเองวะ ลั่นหน่อยเด้อ ลั่นหน่อย <laughs> ทำไมจะไม่ไหวแหม จริงนะ เอาเฟืองเร็วป่ะ โอ้ ไปทดเฟืองวะ ทดเฟือง ทดเฟือง ไอ้นี่เฟืองเท่าไหร่รู้ไหม แปดสามเก้า โอ้ลดมาเหลือแปดสามแปด ต้องลดมาเหลือแปดสามแปด รอบเกียร์น่าจะเร็วด้วยแหละ สายยุ่นครับ ใส่กันชนฮีโน่ครับ เอ บี เอส เจตการยางครับเอ่ออยู่ตรง เลยสลักใดมาหน่อยเลยปั๊มปตทมา เอ่อเส้นสุรินทร์สังขะ สุรินทร์ลำดวน ว้าว้าว้า โอ้ดึงได้แบบเรื่อยๆครับ แต่เครื่องไม่โหลดเลยนะคันนี้ เสียเกมนะครับ ขับรถพ่อ <laughs> ขายเดก้าแล้วก็มาขับเด็กเอเมกาครับ แหม เอา เต็มแล้วคันนี้กระบะใหญ่ครับดูสิ <laughs> จะขึ้นได้หรือเปล่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้ ไหวเว้ย <laughs> มีถอนต่อได้ไหม <laughs> โอ้ยใส่กระดาษนี้ครับ กำไรเห็นเห็น มาครับเมกา ซี โอ แปด สี่ ครับ คันนี้รถอู่สงวนศักดิ์ ขับโดยเสียเจม บ้านอูโลก เอาเดี๋ยวรอชมตอนขึ้นเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วครับสายหอน เสียเทพครับ นะ เขาแก่ใหญ่ลงไปบอกว่าไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ อู้แรงจัด สบายสบายครับนี่ มามามาเสียเทพ ลงมาลงมา สายหอนครับ เอ่อ เอช โอ เจ็ด ดี เกาะโบ สายยุ่นครับ อีสานใต้ดำแต่ง แหมลงมาแบบเนิบๆกันชนไปโดนอะไรมาน่ะนะ ทีมงานเสียเจตงานเยอะครับ ทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับ คันนี้เห็นว่าจะขายอยู่นะเจ้า ที ซี หนึ่งร้อยรุ่นหกนี่ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ครับมาสอบถามเอาเด้ เท่าแก่ อันนี้ลวกพ้องวะ อันนี้ลวกเอง รถบานลวกเอง บานลวกเต้ เอ๊ะเลือดเจ็ดทะลุ ไม่ได้ขายไม่ได้ขายหยอกหยอก หอหน่อยเอ๊ะโชว์หน่อยวะ มีดีไม่โชว์หรอก เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ เออ มีดีต้องโชว์หน่อยลูกพี่ สายหอนครับ แรง เกาะโบแล้วแรงขึ้นครับ เอา มามาเออ เกียร์สองเลยไหม เกียร์สองป่ะ <laughs> เสียเทพครับ สามชาหน่อย สามชาหน่อย <laughs> เกือบรอ นี่ ขึ้นบอลเนิบๆครับ เดี๋ยวปิดคลิปกับเจ้ามิตซูฟูโซ่ครับ ปอปลาตากลม นี่ครับ แฟดสองลายสวยมากครับ สักเฮดเดอร์ คันนี้ซื้อมาจากอำเภอปราสาทนะครับนี่เท่าแก่ใหญ่ขับเองเลย เครื่องร้อยหกห้าครับ เออ มึงเท่าแก่ อืม ลงไปสั่งอะไรไม่รู้เท่าแก่ เท่าแก่แล้วรวยเอง เลิกบ้านนะ อ๋อได้เต็กบ่ เท่าแก่บอกใส่ไม่เยอะหรอก ไปอันนี้ใส่งานเที่ยวครับ น่าจะรับจ็อบแถวๆนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม